วันนี้เราก็ดู Rap is Now นะครับ ก็เลยอยากจะมาลองแรปดูนะครับขำๆไม่มีอะไรนะครับ Rap is Now Rap is Now ลองฟังกับ rap beat ตัวนี้ดูนะครับผมก็ไม่เคยลองแรปเหมือนกันครับ ลองขำๆครับ Yo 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 อ๋อ โอเคโอเค check it out.
This is a Float production.
Patrick. Hey. Yo yo ก็วันที่เธอได้บอกรักกับวันที่เธอได้บอกลาวันนั้นฉันเข้าใจดีวันนี้เธอต้องการที่เลิกลากับความรู้สึกที่ฉันดีๆให้ MC แทนไม่เคยจะให้ใครที่ไหนนอกจากเธอได้วันนี้จะรู้อยู่วันนี้ฉันคิดถึงเธออยู่แต่ในวันนี้ตัวเธอกลับไปมีเขาอยู่ข้างๆกายและฉันจะทำยังไงถ้าในความรักของเรามันสลายและหายไปไม่มีกันอีกต่อไปโย วันที่เธอบอกว่าวันที่ต้องการไป วันที่เธอบอกต้องการไปจากฉัน วันที่เธอบอกว่าเธอไม่รักกันก็ขอให้เธอ นั้นโชคดี จากลาจากไปมันเป็นคำเพียงสัญญาที่วันนี้เธอให้กันแต่ในวันนี้เธอทำมันสลายพังวันนี้ก็รู้ดีแน่วันนี้ไม่มีอีกแล้วแน่วันที่ฉันนั้นรักเธอจับมือกันน้ำตาที่ลินไหลมันยังคงลินไหลในใจสุดท้ายคนเดียวฉันต้องอยู่คนเดียวอีกร่ำไปแล้วฉันจะทำยังไงถ้าในวันนี้ฉันยังอยู่ห้องคนเดียวต้องรอให้สลายกับความเหงาใจวันที่เธอบอกลาไป วันที่เธอไม่เคยใส่ใจ วันที่เธอนั้นไปจากฉัน Oh baby กูวันและคืนที่คิดถึงเธอวันนี้เป็นเพียงแค่ฝันละเมอเพียงเธอนั้นเดินจากไปและฉันจะทำยังไงถ้าในวันนี้ตัวเธอไม่สนใจและใส่ใจ One thing you know baby to my eye ก็วันและคืนที่คิดถึงเธอวันนี้เป็นเพียงแค่ฝันละเมอเพียงเธอนั้นเดินจากไปสายลมที่จับมือกันวันนี้เธอไปไหนคำวันวันเธอไปไหนวันเวลาดีๆของขวัญของฉันเธอไปไหนและจะไปไหน เย่คงไม่มีอีกแล้วความรักของเราที่เคยให้กันแต่ในวันนี้ อยากบอกเธอคำหนึ่ง อยากบอกให้เธอได้รู้ว่าใจยังคิดยังใจยังคิดถึงแต่เธอบอกให้เธอได้รู้ว่าใจของฉันมีแต่เธอเท่านั้นบอกให้เธอได้รู้ Yeah. Check it out. Oh.